คิดถึง คิดถึงบ้าน จากมาตั้งนานเมื่อไรจะได้กลับ แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดาวนี่ JO1 Official นะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เป็นวันที่ 12 สิงหาคมนะคะ เป็นวันแม่แห่งชาตินั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นวันที่แม่ๆ หลายๆ คนรอคอยนะคะ รอคอยอะไร บางคนรอคอยให้ลูกกลับบ้านนะคะ บางคนรอคอยเพียงแค่แบบขอให้ลูกโทรหาก็พอนะคะ บางคนก็รอดูความสำเร็จของลูกนะคะ บางคนก็คาดหวังกับลูกเนาะ แต่ละคนก็อาจสิมีความต้องการหรือคาดหวังบ่เหมือนกันนะคะ มื้อนี้ไหนๆ ก็เป็นวันแม่นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ดาวก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องแม่ของดาวนั่นเองนะคะ ซึ่งมันคาบเกี่ยวกับว่าทำไมดาวถึงได้มาเรียนกับบอสโจ ทำไมดาวถึงได้แบบมาชื่นชอบสาวน้อยนะคะ จุดกำเนิดของต้นเรื่องก็คือแม่ดาวนั่นเองนะคะ แม่ดาวนะคะ เป็นคนที่ชอบนะคะ เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งนั่นเองนะคะ มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เคยพาเพิ่นไปอยู่หนองคายค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่แม่ประทับใจและก็ดีใจสุดๆ เลยนะคะ บ่ฮู้ว่ามันเป็นความบังเอิญหรืออิหยังบ่รู้นะคะ มื้อนั้นนะคะ อยู่ที่สาวน้อยไปเล่นอยู่ที่หนองคายริมโขงเลย เล่นอยู่ริมโขงเลยค่ะ ตอนนั้นสถานที่ก็อาจจะแคบๆ นิดนึงนะคะ แต่ว่าในระหว่างนั้นนะคะ ก็ไปรอตั้งแต่เว็นๆ พุ้นล่ะครับ แต่ว่าก็บ่มีหม่องนั่ง เพราะว่าตอนนั้นน่ะสถานที่มันแคบนะคะ ช่วงตอนนั้นหมอลำยังบ่ทันเล่นนะคะ จะเป็นช่วงที่น่าจะเป็นช่วงศิลปินกำลังเริ่มมานะคะ แล้วบังเอิญ มันบังเอิญมากๆ เลย แม่เนี่ย แม่ดาวหิว กำลังจะเดินออกไปซื้อของ ทีนี้ในระหว่างที่กำลังจะเดินออกไปซื้อของ เจอแม่หน่อยกำลังเดินออกมาจากหลังเวทีพอดี แม่ก็เลย อ้าย เจอแม่หน่อย แล้วก็แบบถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปให้แม่แน่ จั่งซี้นะ ก็เลยพาแม่ไปขอถ่ายรูปกับแม่หน่อยนะคะ หลังจากที่ถ่ายรูปกับแม่หน่อยเสร็จนะคะ ซึ่งก็บ่คาดคิดคือกันว่าแม่หน่อยนะคะสิ จกเอาเข็มกลัดนะคะรูปน้องอุ๋งอิ๋งนะคะให้แม่ดาวนะคะ ซึ่งน่าจะแม่หน่อยน่าจะเฮ็ดไว้แจกสำหรับแฟนคลับอยู่แล้วนะคะแต่ซึ่งมื้อนั้นแม่ดาวบ่ฮู้ว่า จะได้ เข็มกลัดนะคะกะพอแต่แม่หน่อยเอาให้คือก็ดีใจใหญ่เลยนะคะแล้วก็บ่สนใจหยังอิหยังเลยสนใจแต่แบบเข็มกลัดดีใจแต่เข็มกลัดอย่างเดียวเลยนะคะ ซึ่งพอได้เข็มกลัดแล้วบ่พอพี่น้อง พอฮู้ว่าแม่หน่อยเดินออกมาแม่ก็ รู้แล้วว่าแสดงว่าน้องอุ๋งอิ๋งอยู่หลังฮ้าน แต่บ่ยอมไปไสก็รอ รอ รอรอน้องเดินออกมาที่แบบข้างนอกนะคะนอกเต็นท์ บัดนี้ได้จังหวะน้องเดินออกมานอกเต็นท์กับพี่เดินออกมากับพี่หมอนอิง ดาวก็เลยพาแม่นะคะกับพ่อนะคะไปขอถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งซึ่งก็เป็นแบบ ซึ่งมื้อนั้นเป็นมื้อที่แม่ดาว ดีใจที่สุดเลยนะคะได้ทั้งเข็มกลัดที่ แม่หน่อยเอาให้นะคะเป็นเข็มกลัดน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ให้แบบ โดยที่แม่ก็ไม่ได้ตั้งตัวก็คือดีใจมากๆนะคะตอนนั้นในมุมของแม่นะคะ ทีนี้มาเหตุการณ์ต่อมากะเฮ็ดให้ดาวรู้สึกว่าแม่คือสิฮักแฮงแล้วล่ะมักแบบมักคักแล้วก็จะเกิดความมันก็เลยเกิดความ เฮ็ดให้ดาวเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะคือฮักคักแน่ฮักแท้แท้จั่งซี้นะคือมันเป็นเหตุการณ์ที่ แม่ดาวนะคะได้ผ่าตัดนะคะผ่าตัดมดลูกนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่จะพักฟื้นเนาะพอผ่าตัดแล้วก็ต้องพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลนะคะ เข้าห้องพิเศษมื้อแรกนะคะ ช่วงที่ย้ายเข้าห้องแรกๆเข้าห้องพิเศษแรกๆจะบ่ค่อยเว้านะคะบ่เว้ากับไผนะคะสิเฮ็ดแบบหน้าแบบประมาณเจ็บแผลจั่งซี้นะคะคนที่เข้าไปเยี่ยมก็บ่ค่อยกล้าเว้านำเพราะว่าแม่ก็เฮ็ดหน้าตาแบบเจ็บแผลมากเลยอะไรอย่างงี้นะคะแบบพอคนออกไปนะคะพอคนที่มาเยี่ยมแม่ออกจากห้องนะคะแม่ก็หยิบโทรศัพท์แม่มาแล้วแม่ก็เปิด YouTube และก็เข้าไปดูน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงนั่นเองค่ะพี่น้อง ช่วงมื้อแรกแค่เปิดฟังแล้วก็เอาวางไว้ แล้วตัวเองเจ้าของก็นอน นอนแล้วดาวก็ต้องนอนฟังไปนำค่ะเพราะว่าดาวไปก็ต้องนอนเฝ้าอยู่ข้างๆเนาะก็เลยได้ฟังน้องอุ๋งอิ๋งไปนำร้อง ฟังไปเรื่อยๆนะคะแล้วมื้อที่สอง มื้อที่สองมา เริ่ม ขยับตัวได้เริ่มคล้ายๆว่า แผลเริ่มจะดีขึ้นนะคะแม่ก็ ทีนี้เปิดเลยบัดนี้จับเลยบัดนี้แล้วเอามาเบิ่งเลยบัดนี้บ่แม่นแต่เปิดฟังอย่างเดียวเอาเปิดฟังน้องอุ๋งอิ๋งเลยก็เลยถามแม่ว่า ฟังอิหยังฟังลำอิหยังจั่งซี้
น้อง
แม่ก็เลยตอบเหมือนแม่ตอบมาว่าบ่แม่นลำมันเป็น
ซื่อๆบ่ได้ลำ ลูกชาย
ร้องเพลงอุ๋งอิ๋งร้องเพลงผู้ชายคนแรกอิหยังนี่แหละ ในมื้อนั้นนะ แล้วก็ช่วง บ่ายบ่ค่ะบัดนี้มันก็สิเป็นบัดนี้พอมาช่วงบ่ายบ่แม่นถึงบ่ายพอมาช่วงประมาณเลาะๆสิเที่ยง หมอมาบัดนี้ หมอมาแต่ว่าบังเอิญว่ามื้อตอนนั้นน่ะ ดาวใส่ YouTube Premium ให้แม่เนาะ แล้วแม่บ่รู้ว่า <laughs> ปกติแม่บ่ได้ใส่พรีเมียม แม่สิแบบว่าแค่กดออกอะ เพลงมันก็จะหยุด พอหมอมาแบบกะทันแหม เปิดประตูแบบก๊อกก๊อก แล้วก็เปิดประตูเข้ามาเลยจังซี้นะ แม่ก็ปิดหน้าจอโทรศัพท์ บังเอิญว่า YouTube มันบ่ปิด บัดทีนี้พี่น้อง YouTube มันบ่ปิดปุ๊บ หมอก็เลยได้แซวว่า โอ้ ดูหมอลำด้วยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แม่ก็เขินใหญ่เลยนะคะแม่ แต่ว่า YouTube ก็บ่ได้ปิดนะคะ เพราะว่าหมอมาแล้วก็หมอก็ตรวจไป ก็โทรศัพท์ก็ดัง น้องอุ๋งอิ๋งก็ร้องเพลงไปนะคะ แต่พอหมอออกไปแล้วก็บ่ปิดเด้พี่น้อง กลายเป็นว่าหยิบมาแล้วก็เบิ่งต่อ
หมอออกไป มันปิดไม่ได้ ก็ดูต่อเลยจ้า
รวบรวมคลิปนี้ไว้